ทำให้ได้จิตที่ตั้งมั่นขึ้นมา จิตที่ตั้งมั่น ไม่ได้เกิดจากการไปบังคับข่มเหงมัน นะ แต่เกิดจากสติจับหลักตัวนี้ให้แม่นนะตรงนี้คนไม่ค่อยรู้ ทั้งที่อยู่ในพระไตรปิฎกมีตั้งหลายพระสูตรนะ ที่สอนให้เรามีสติรู้แล้วจิตมันตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ย เพราะงั้นเวลาทำกรรมฐานนะถ้าเราอยากสงบ ใช้ใจที่ธรรมดาไปรู้อารมณ์ที่มีความสุขแล้วมันสงบเอง ถ้าจะให้จิตตั้งมั่นเพื่อจะเดินปัญญาให้รู้ทันที่จิตตัวเอง อย่าบังคับจิตนะ ความยากมันอยู่ตรงนี้ ให้รู้แต่ไม่ได้ให้บังคับ ให้จิตหนีไปรู้ทันจิตถลำลงไปเพ่งรู้ทันรู้ไปเรื่อยๆนะ จิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมา พอจิตตั้งมั่นแล้วถามว่าตรงไหนที่เจริญปัญญา พอจิตตั้งมั่นปั๊บขันธ์มันจะแยกตัวออกเองเลย มันจะเห็นว่าร่างกายก็ส่วนหนึ่งจิตก็ส่วนหนึ่ง เวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆก็ส่วนหนึ่งจิตก็ส่วนหนึ่งนะความปรุงดีปรุงชั่วนะก็ส่วนหนึ่งจิตก็ส่วนหนึ่งนะขันธ์มันแยกนี่เป็นการเจริญปัญญาขั้นต้น แล้วต่อมามันจะเห็นเลยขันธ์แต่ละขันธ์มันทำงาน ล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นี่ขึ้นวิปัสสนาแล้ว นะวิปัสสนาต้องเห็นไตรลักษณ์นะ ไม่ใช่เห็นอสุภะนะ ถ้าเห็นอสุภะเป็นเรื่องของสมถกรรมฐาน ถ้าเห็นร่างกายเป็นอสุภะเนี่ยสมถะนะถ้าเห็นร่างกายเป็นไตรลักษณ์เนี่ยขึ้นวิปัสสนา ส่วนจิตเนี่ยไม่มีอสุภะเพราะมันไม่มีตัวตน นะมันก็เลยมีอนิจจังทุกขังอนัตตา เนี่ยเฝ้ารู้เห็นไตรลักษณ์ของกายของใจไปนะ พอเห็นไตรลักษณ์แล้วมันก็เท่ากับเราเห็นความจริงแล้ว จิตมันจะเบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วมันก็หลุดพ้นนะ เวลาหลุดพ้นมันก็รู้ด้วยตัวเองไม่ต้องถามใครหรอกนะ